เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
รถผู้โดยสารเข้าใหม่มาแล้วนะครับ กับเจ้า NISSAN TEANA นะครับ ตัว All New Design โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ผมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้สีดำนะครับ ที่สำคัญนะครับ เลขไมล์วิ่งโคตรน้อย เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ผมคันนี้ใหม่จัดๆนะครับ สภาพไม่รู้จะติยังไงเลยนะครับ ผมพาไปดูสภาพกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาของเขาป้ายแดงก็อยู่ประมาณล้านสี่แสนบาท วันนี้ราคาผมตั้งเอาไว้นะครับ เพียงแค่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมสภาพเป็นไงบ้างพาไปดูกันเลย มาดูการตกแต่งดีไซน์ไฟหน้านะครับ ผมมองเป็นลูกศรธนูนะครับ ผมเท่ๆเลยนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ ผมดุดันมากๆนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวด้วยนะครับส่องสว่างแน่นอนนะครับ ตัดสีดำสีโครเมียมนะครับ ผมเข้ากันอย่างลงตัวเลยครับ แล้วก็สีด้านหน้าสีดำของเขาไม่มีสะเก็ดหินเลยนะ เป็นสีเดิมแน่นอนจากโรงงานนะครับ สวยจัดๆครับ ยางใหม่มากๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพกริบๆเลยนะครับ แล้วก็ดูนี่ครับสีการเล่นสีของเขานะครับ เป็น two-tone นะครับ ผมเทาอ่อนตัดเทาเข้มนะครับ เท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็สภาพแม็กกริบๆเลยไม่มีรอยเลยนะครับ ผมได้ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังด้วยนะครับ ผมเพราะฉะนั้นเบรกอยู่ทุกสถานการณ์แน่นอนนะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับ ใครกำลังตามหารถผู้โดยสารอยู่นะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ มาดูไฟหลังของเจ้า Teana นะครับ เป็น แอล อี ดี สีแดงนะครับ ผมดีไซน์ก็แบบโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ Teana เลยนะครับ ผมเท่มากๆเลยนะฮะ สีด้านหลังก็สีดำแบบกริบๆเลยไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีสะเก็ดหินเลยนะครับ ได้เซ็นเซอร์หลังทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวถอยชนกันแน่นอนนะครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ XL นะครับ ระบุชัดเจนเลยนะครับ สวยงามมากๆ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูหน่อยครับว่าสภาพเป็นไงบ้างครับ ด้านหลังของเจ้า Teana นะครับผมกว้างใหญ่มากๆนะครับ เก็บของได้มหาศาลเลยนะครับ ผมลึกลงไปแบบโอ้โห สบายมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าคุณจะมีของเยอะนะครับ ด้านล่างเปิดมาก็อ่างเดิมๆสะอาดๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับ แม่แรงประแจนะครับ ยางนะครับ ใหม่จะจัดเจ้าของเก่าแบบว่าดูแลรักษารถดีมากนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเป็นเข็บเดิมๆเลย เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพภายในแล้วก็ฟังก์ชันกันเลยครับ ผมเข้ามานั่งที่ driver seat แล้วนะครับ คันนี้นะครับผม first impression ภายในไม่มีรอยเลยนะครับ ผมมองว่าตรงไหนก็สะอาดเหลือเกินนะครับ ผมไม่ได้โม้นะ อันนี้เป็นรถป้ายแดงได้เลยดีกว่านะครับผมเลขไมล์ของเขานะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลแท้ๆ ไม่มีการกรอไมล์นะครับ แล้วก็สภาพมันไม่เหมือน เก้าหมื่น โลเหมือนเหมือน เก้าพัน โลนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลรถโคตรดีนะครับ สะอาดจัดๆนะครับพวงมาลัยนะครับ เป็น multi function มี cruise control ให้นะครับ เป็น accent สีเทาอ่อน ตัดเทาเข้มนะครับ ผมเท่ๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ R ให้ดูหน่อยนะฮะ คันนี้ได้กล้องถอยหลังมานะครับ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดไม่ต้องกลัวชนนะครับ หมุนตามพวงมาลัยแบบนี้ มุม bird's eye view แบบนี้นะครับ ผมไม่จอดคร่อมเส้นแน่นอนนะครับ กิ๊บๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมเปิดไฟ แอล อี ดี ให้ดูนะครับ นี่นะครับ แอล อี ดี สีส้มติดทุกดวงที่ปุ่มนะครับ ไม่มีเลือนจางหายเลยนะครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับผมใช้งานได้เต็มระบบแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เก็บของได้นะครับ ผมวางแก้วได้ สอง แก้ว มี ยู เอส บี Type A สิบสอง โวลต์ให้นะครับผมตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอน ตรงนี้ก็เก็บของได้อีกลึกๆอย่างนี้นะครับ มาดูสภาพเบาะกันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมได้เบาะสีดำนะครับ ตึงๆเลยนะครับผมไม่ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้นั่งเลยนะครับ ไม่มีไม่มีรอยย่นเลยดีกว่านะครับผมที่สำคัญได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะต้องแบบว่าก้มไปบอกว่าปรับเบาะให้ปวดหลังนะครับคันนี้ปรับได้คู่หน้ากันเลยนะครับออปชันเต็มๆเลยนะฮะที่สำคัญได้ Memory Seat ด้วยนะครับผม สอง ปุ่มเลยนะครับคุณจะมีคนขับมากกว่า สอง คนนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะคันนี้มี Memory Seat ให้ด้วยนะครับยังไม่หมดนะครับคันนี้ได้ระบบ Sunroof ด้วยนะครับมี blind กันแดดมาให้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับแล้วก็เวลาจะเปิด Sunroof เนี่ยก็ตรงนี้เองนะครับผมกดปุ่มแค่นี้เองนะครับ Sunroof ก็เปิดมาให้เราเลยนะครับชะโงกหัวไปรับลมได้เลยนะครับคุณจะขับไปเขาใหญ่ไปที่ไหนทะเลนะครับคันนี้บอกเลยว่ารับลมแบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าร้อนก็ปิดตรงนี้ไปนะครับไฟใช้ได้ทุกดวงนะครับตรงนี้ก็ให้ออปชันไม่ไม่กักนะครับได้ไฟที่กระจกหน้าคู่มาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะ ไม่รู้จะติตรงไหนนะครับคันนี้ภายในก็ไม่มีรอยเลยนะครับระบบกงระบบเกียร์นะครับ accent ทุกอย่างโอ้โหสวยจะจัดเลยนะครับไม่ได้โม้คันนี้ใครได้ไปโคตรโชคดีนะครับพาไปนั่งหลังกันต่อเลยว่ากว้างไหมครับเทียน่าคันนี้นะครับได้ม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนนั่งหลังไม่ต้องกลัวร้อนกันเลยนะครับผมควบคุมที่ข้างพวงมาลัยด้านขวาได้เลยนะครับผมสบายๆเลยคันนี้บอกเลยว่าฟังเพลงสนุกกันแน่นอนครับได้เครื่องเสียง Bose จากแบรนด์อเมริกันเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้เสียงดีจะจัดครับผมเข้ามานั่งหลังแล้วนะครับของเจ้าเทียน่านะครับผมคันนี้นะครับสมกับเป็นรถผู้บริหารนะครับกว้างใหญ่นะครับนั่งสบายกันแน่นอนนะครับโอ้โหเรือ legroom เยอะๆเลยนะครับผมสไลด์ไปเลยนะฮะ headroom legroom นะครับสบายเลยนะครับยืดขาโอ้โหคันนี้ได้ความกว้างความสูงครบถ้วนเลยนะครับนั่งสบายมากๆเลยนะครับนั่งระยะทางไกลไม่มีปัญหาแน่นอนข้างบนก็ได้ไฟมาส่องสว่างสองฝั่งเลยนะครับผมซ้ายขวาเลยเพดานสะอาดนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นตอนคืนนะครับได้ไฟมาแล้วด้านละด้านล่างก็ได้ตัวแอร์มานะครับผมซ้ายขวาเลยได้ accent โครเมียมตัดมาเท่ๆแบบนี้นะครับเก๋ๆเลยแอร์เย็นเฉียบนะครับใช้งานได้เต็มระบบทุกอย่างเบาะหลังก็สภาพกริบๆเลยนะฮะไม่รู้จะติตรงไหนเลยคันนี้สวยจัดนะครับผมได้ ISOFIX ด้วยมี baby มีคาร์ซีทใส่ได้เลยนะครับคันนี้ไม่รู้จะติยังไงจริงๆนะฮะใครมาเห็นรถนะครับถ้าไม่ชอบนะคันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าให้เงินไปเลยเอาไปเลยแสนหนึ่งแล้วกันนะครับผมสบายๆนะครับชอบแถมตังค์นะฮะถ้าเกิดไม่สวยนะผมให้ตังค์ไปเลยนะครับคันนี้หล่อจัดนะครับผมไม่รู้จะติยังไงเลยพาไปดูโครงสร้างกันต่อเลยนะครับว่าโดนชนมาไหมครับมาดูโครงสร้างนะครับผมบานคนขับเม็ดอาร์คเราเปิดให้ดูแบบโปร่งใสเร็วๆกันแน่นอนนะครับไม่มีการโดนชนนะครับมาดูหลังขวากันเลยนะครับผมเปิดโปร่งให้ดูนะฮะแบบมั่นใจโอ้โหคันนี้แน่นจริงๆนะครับนี่นะครับเปิดมาเลยนะฮะเม็ดอาร์คเดินถี่เดินตรงแน่นอนนะครับไปดูด้านซ้ายกันต่อครับมาดูหลังซ้ายนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมๆแน่นอนนะฮะนี่นะครับเราเปิดให้ดูแบบเรียวๆนะครับไม่มีการหลอกกันนะฮะมาสุดท้ายกันเลยนะครับผมหน้าซ้ายเป็นยังไงนะครับมาจากโรงงานยังไงเป็นอย่างนั้นนี่นะครับผมโอ้โห สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณซื้อรถกับเรานะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถได้นะครับเพราะว่าเรารับประกันราคาซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับไปดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันต่อครับมาดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันนะครับเป็นเครื่องนิสสันของเดิมเลยนะครับผมไม่มีการ modify มานะครับผมระบบขับเคลื่อน ซี วี ที นุ่มนวลแน่นอนนะมาดูน็อตยึดกันหน่อยนะครับไม่เคยโดนประแจไขไม่เคยโดนประแจเนื้อตัวประแจไม่เคยโดนเนื้อตัวเขาเลยนะครับผมกิ๊บๆเลยนะครับซุ้มหัวโช้คด้านในนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมๆ คิว ซี อยู่ครบนะครับน็อตไม่เคยโดนไขมานะครับสีเดิมๆเลยนะครับแล้วก็มาดูนะครับผมคานหน้าน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับ คิว ซี อยู่ครบถ้วนนะครับดูน็อตยึดกันเลยนะครับด้านซ้ายไม่เคยโดนไขมาแน่นอนนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆแบบนี้สติ๊กเกอร์ Caution Attention นะครับผมครบถ้วนเลยนะครับมอกแอร์คอนนะครับผมตะเข็บเดิมๆแน่นอนนะครับสรุปกันเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปนะครับหล่อจัดๆนะครับสภาพโครงสร้างภายนอกภายในสภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับผมสวยจัดครับสรุปกันเลยนะครับเจ้าเทียน่าคันนี้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับก็รับรถไปได้เลยนะครับหรือใครสนใจซื้อสดนะครับข่าวดีนะครับไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับราคานี้เลยนะครับผม หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคานี้ไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราออกใบรับประกันนะครับผมสีชมพูงี้เลยนะครับรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับโอนเปลี่ยนมือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหากพบเจออะไรที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะฮะเรากล้าซื้อคืนราคาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจไว้ได้เลยนะครับและยังไม่หมดนะครับผม warranty หลังการขายเนี่ยเราก็รับประกันไปด้วยนะครับเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่รับรถกับเราไปแล้วนะครับมีปัญหาอะไรเราก็ดูแลทั่วถึงกันแน่นอนนะครับไม่ทิ้งลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจเชื่อใจกับเราได้เลยที่รถบ้านคุณชวลิตนะครับ Chawalit Car นะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะใครสนใจอยู่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะครับผมใครที่สนใจอยู่นะครับหรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทางพี่เซลล์ผู้ใจดีๆดูแลคุณแน่นอนครับ